เราไปต่อที่ พี บี แอล แบบเข้มข้นกันต่อ แล้วก็ พ
ครับอืม
ีบีแอล ที่บ้านโจทย์ม่วงเนี่ยมีหลายจุดที่คุณใหม่ได้แนะนำอะไรที่เป็นในเชิงคุณค่าลึกนะคะ ก็น่าสนใจว่าเราอยากรู้ว่าเพราะคุณครูไปออกแบบเนาะโดยเฉพาะ พี บี แอล ดูสนุกมากเลยนะคะ ในเรื่องของเกี่ยวกับผักเอออะไรนะอาหารพื้นถิ่นที่นั่นนะคะ ว่าเออเด็กๆจะกลับมาเห็นคุณค่าเนาะของอาหารพื้นถิ่นที่เขาอยู่เนี่ยยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญอาจารย์คุณครูศุภลักษณ์นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ ในส่วนของวิชา พี บี แอล นะคะ ของโรงเรียนจดม่วงที่ที่รอบที่แล้วคุณครูใหม่ได้ แนะนำไปเสริมแรงให้เด็กๆในในด้านต่างๆที่ ที่ได้ พูดไปในรอบที่แล้วนะคะ ก็สำหรับเดี๋ยวขออนุญาต share screen แป๊บนะคะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นเหมือนไทม์ไลน์ที่ที่เคยทำนำเสนอกับคุณครูใหม่ในรอบที่แล้วนะคะ ก็คือไทม์ไลน์ในการดำเนินกิจกรรมของอ่าโรงเรียนศิษย์พัฒนาที่ที่หนูกับคุณครูปิติน้องอีกท่านหนึ่งที่เข้าร่วมด้วยกันได้วางแผนไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ไทม์ไลน์ว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรบ้างในช่วงระยะเวลาที่เข้าร่วมกับโครงการอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็ อันนี้จะเป็นไทม์ไลน์นะคะที่ที่ได้ออกแบบ การเรียนรู้ของโรงเรียนศิษย์พัฒนานะคะ ว่าเราจะโรงเรียนของเราเนี่ยจะดำเนินกิจกรรมอะไรบ้างในตลอด โครงการอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีการให้นักเรียนตั้งเป้าหมายการเรียนรู้ว่า ในในช่วงระยะเวลาเนี้ยเราจะเรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้างอย่างเงี้ยค่ะ เราจะทำกิจกรรมอะไรบ้าง แล้วก็อาจจะมี pre-test post-test เพื่อเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างของผู้เรียนในตลอดระยะเวลาการดำเนินโครงการอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ พอ pre-test เสร็จก็อาจจะมีการมาออกแบบเพื่อให้สอดคล้องกับตัว วี เอส วี เอ เอส เค ของของโครงการนะคะ ว่าให้เด็กมี เขาเรียกอะไรนะคะ มี มีการเรียนรู้ที่หลากหลายในในหลายมิติอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นช่วงท้ายๆโครงการที่จะต้องมา post-test เพื่อดูความก้าวหน้าว่าเขามีการพัฒนาไปมากน้อยแค่ไหนในในด้านต่างๆ ที่เราได้วางแผนไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ส่วน ในการจัดการเรียนการสอน พี บี แอล ของโรงเรียนบ้านจดม่วงนะคะ ในในชั้นป หก เนี่ย ตอนนี้มีพี่นักเรียนอยู่ สิบห้า คน ค่ะ ก็วิชา พี บี แอล เนี่ยตอนนี้จะแยกเป็น พี บี แอล สองส่วนก็คือมี พี บี แอล ที่เป็นบูรณาการ อ่าห้าสาระวิชานะคะ แล้วก็ตอนนี้โรงเรียนอาจะทำหลักสูตรอ่าฐานสมรรถนะของโรงเรียนพื้นที่นวัตกรรมอะค่ะ ก็จะมี พี บี แอล ที่เป็นวิชาแยกของคุณครูพานุพงศ์ไปอีก ที่เป็นวิชาอ่าวิทยาศาสตร์อ่าสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะ ก็ส่วนวิชาของหนูเนี่ยจะเป็น พี บี แอล ประมาณหก หกสัปอ่าหกคาบหกชั่วโมงต่อหนึ่งสัปดาห์อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีวิชาที่เป็นอ่าเสริมเข้ามาคือวันจันทร์เนี่ยเขาจะเป็นวิชาคุณบันดาลใจ ก็จะเป็นเหมือนแบบ ชั่วโมงการสร้างแรงบันดาลใจของเขาอะค่ะว่า อ่า เขาอาจจะแบบเป็นเป็นการสร้างสร้างแรงบันดาลใจในในใน moment ต่างๆ ในด้านต่างๆอะค่ะอาจจะไม่ไม่จำกัดแค่ว่าในด้านการเรียนอย่างเงี้ยค่ะ หรือเขาอาจจะได้ไปเจออ่ากิจกรรมหรือเจอเหตุการณ์อะไรต่างๆ แล้วเขาแบบอาจจะเกิดเป็นแรงบันดาลใจเราจะมาแลกเปลี่ยนกันในชั่วโมงนี้อย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วก็วันอังคารเนี่ยจะเป็นกิจกรรมเสริมทักษะอาชีพ ก็ในโรงเรียนเนี่ยท่านท่านผู้บริหารท่านตอนนี้ท่านให้ความสำคัญกับกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมรีแลกซ์ของนักเรียน ตอนนี้ก็จะมีชมรมดนตรี ชมรม กีฬา ชมรมงานเกษตรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นแบบชมรมอาชีพทำขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ท่านจะท่านจะให้มีหนึ่งหนึ่งสัปดาห์มีหนึ่งวันในการทำกิจกรรมพวกนี้ค่ะ แล้วก็แล้วก็วันพฤหัสอ่าก็จะเป็นกิจกรรม อี เอ อาร์ ของนักเรียนนะคะ แล้วก็ของคุณครูค่ะ แล้วก็ต่อมาจะเป็น แรงบันดาลใจในการในการ จัดการเรียนการสอน พี บี แอล ของหนูก็คืออ่าให้ให้ นักเรียนเนี่ยเขามีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเขาอยากจะเรียนอะไรก่อนอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นแบบจากการคุยเล่นๆนอกห้องเรียนหรืออะไรก็ช่างที่เขาสามารถ อ่าบอกความในใจของเขาให้เรารู้ได้เต็มที่ว่าเขาอยากจะเรียนเรื่องอะไร อยากจะแบบ เรียนรู้เรื่องอะไรมากกว่าปกติอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือให้เขาได้ ได้เอากิจกรรมหรือเหตุการณ์ที่เขาเจอเนี่ยมามาเป็น มาเป็นแรงบันดาลใจว่าเขาอยากจะเรียนเรื่องอะไรต่อนะคะ ก็เลยก็เลยเป็นเป็นอ่าเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กว่าถ้าเขาอยากเรียนรู้อะไรให้เขาแบบ พูดออกมาจากความรู้สึกของเขาเลยอย่างเงี้ยค่ะ แบบเราอาจจะไม่จำเป็นต้องถามในคาบเรียน อาจจะถามจากข้างนอก เวลาเจอกันข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะ อยู่นอกห้องเรียน ค่ะ ก็สำหรับ คาบที่แล้วที่เคยนำเสนอคุณครูใหม่ไปนะคะ คุณครูใหม่ก็ให้คำแนะนำในเรื่องของ อ่าที่ว่าเป็นอาหารพื้นถิ่นที่เป็น quarter ที่แล้วนะคะ ก็คุณครูใหม่แนะนำว่าอยากให้นักเรียนเนี่ย เขาได้เรียนรู้ว่าอย่างสมมุติเช่นไก่ย่างใช่ไหมคะที่ว่าเป็นอาหารพื้นถิ่นไก่ย่างของ อ่า ของอันนี้ใช้ไหมอันนี้ย่างแล้วทำไมหอมอันนี้ใช้ไหมอันนี้ย่างทำไม รสชาติแตกต่างกันหรือความอร่อยแตกต่างกันอย่างเงี้ยค่ะก็ได้แนะนำความรู้นั้นมาต่อยอดใน ในหน่วยการเรียนรู้ต่อมานะคะ ก็คืออันนั้นเป็น quarter ที่แล้วก็ได้นำกิจกรรมที่คุณครูใหม่แนะนำเนี่ยไปไปไปต่อยอดกับเด็ก ทีนี้เด็กน้อยเขาก็เลยว่างั้นก็คุณครูครับ อ่า จังหวัดของเราเนี่ยเขาเขายังอยากรู้เกี่ยวกับข้อมูลจังหวัดของเขาอะค่ะ อย่างศรีสะเกษเนี่ยเด็กๆบางคนเป็นศรีสะเกษแต่กำเนิดแต่เขาไม่รู้เลยว่าจังหวัดศรีสะเกษเนี่ย มีกี่อำเภอ บางคนเด็กบางคนยังไม่ทราบค่ะ แล้วก็เขาไม่รู้เลยว่าจังหวัดของเขานี่มีของดีอะไรบ้าง โดยโดยจุดประกายความคิดอ่าในการเรียนหน่วยเนี้ยค่ะของของพี่นักเรียนก็คือมีนักเรียนสองคนเนี่ยเขาถามคุณครูว่าคุณครูครับศรีสะเกษอยู่ภาคไหน อยู่ภาคไหนของประเทศไทย ตอนแรกครูก็แบบตะลึงในคำถามอ๋อเขายังไม่รู้จริงๆนี่นาหรือยังไง ก็เลยอ๋อก็เลยก็บอกเขาว่าอยู่ภาคอ่าตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วเขาก็ถามตอบว่า แล้วมันเป็นจังหวัดได้ยังไงล่ะครับคุณครูใครเป็นคนก่อตั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยอ๋อช้อนเอาคำถามของเขาอันเนี้ยมาแบบ เป็นเป็น main หลักในการที่จะให้เขาเรียน quarter ที่สองต่อจาก quarter ที่แล้วนะคะ ทีนี้ก็เลยให้เขามารวมกลุ่มกันในห้องแล้วก็ออกแบบหน่วย โดย โดยให้เขาลองเสนอมาก่อนว่าแต่ละแต่ละคนเขาอยากเรียนเรื่องอะไรโดยให้เขียนใส่กระดาษนะคะ แล้วก็เหมือนมาโหวตกันอีกทีว่าอ่าเรื่องที่นักเรียนอยากเรียนเนี่ยของใครเข้าข่ายด้วยกันแล้ว มีจำนวนแบบ ประชามติโหวตกันเลยค่ะว่าอ่าถ้าสมมติว่าของใครเยอะก็เรียนเรื่องนี้ก่อน ก็เลยเป็นที่มาของ อ่า quarter ที่สองค่ะศรีสะเกษ on tour ก็คือ มาเที่ยวละไมกับไทยศรีสะเกษก็เป็นเป็นเป็นชื่อที่เขาภูมิใจในการที่จะตั้งของเขาเองอะค่ะ ก็ก็ก็เลยเป็นที่มาของหน่วยนี้แล้วทีนี้ก็ ภูมิหลังของหน่วยของเขาเนี่ยค่ะก็เขาก็คือคุณครูก็ให้เขาลองถ่ายทอดมาว่า เขารู้อะไรบ้างเกี่ยวกับศรีสะเกษ ประวัติวัฒนธรรมอาหาร วิถีชีวิตสถานที่ท่องเที่ยวพืชเศรษฐกิจอะไรเงี้ยเขารู้อะไรบ้างนะคะ เขาก็จะเขียนเป็นอ่า mind map ของเขาออกมาก็โยงออกไปเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่บางคนก็อาจจะได้แค่บางข้อรู้แค่ว่าเอาศรีสะเกษมีทุเรียน มีเงาะอย่างเงี้ยค่ะมีปราสาทเขาพระวิหาร มีแม่น้ำมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ บางคนก็จะรู้แค่บางบางอย่างอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นที่มาของภูมิหลัง ของหน่วยนี้ว่าอ๋อถ้าเรียนเรื่องนี้แล้วนักเรียนจะต้องได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างที่มันสามารถครอบคลุมทั้งหมดค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของอ่า ภูเขาน้ำแข็งหรือพีระมิดของโรงเรียนนะคะว่า สิ่งที่นักเรียนรู้อยู่เนี่ยกับสิ่งที่เราอยากให้เขารู้เพิ่มมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่เขารู้อยู่ก็คือเหมือนเป็นอีเวนต์นะคะก็คือเขาไม่รู้เลยว่าวัฒนธรรมชีวิต หรือประวัติศาสตร์ของจังหวัดมีมีอะไรบ้างความเป็นมาของจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะเราก็สิ่งที่อยากให้เขาเป็นอยากให้เขารู้ก็คือให้รู้ความเป็นมาของวัฒนธรรมแล้วก็สามารถถ่ายทอดคุณค่าให้คนอื่นได้รู้ได้ว่าศรีสะเกษเรามีอะไรดีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบแผนพฤติกรรมก็คือส่วนมากก็คือเขาจะ เอามาตรฐานคนในเมืองมาเทียบกับการใช้ชีวิตในชีวิตชนบทของเขานะคะ ก็เราก็อยากจะให้เขาสิ่งที่อยากให้เขาเป็นก็คือให้เขามีการแบบเห็นคุณค่าของสิ่งรอบตัวที่มีอยู่ในชุมชนของเขาว่ามันมีอะไรบ้างที่ที่ที่เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเป็นโครงสร้างเชิงระบบก็คือเป็นการสื่อสารการเข้าถึงง่ายถ้าเป็นสิ่งที่เขาคิดอยู่ นะคะเราก็อาจจะมาปรับเปลี่ยนให้เขาฝึกสามารถใช้ชีวิตอยู่ในชนบทด้วยการปลูกผักเลี้ยงสัตว์ทำอาหารหรือ ฝึกมือฝึกฝนงานอาชีพให้ทำสามารถเป็นครอบครัวเป็นการสร้างรายได้ให้เขาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ความเชื่อของเขาก็คืออ่าชนบทที่เขาอยู่เนี่ยอาจจะล้าสมัยบ้างไม่ไม่ไม่มีแบบ ไม่ทันไม่ไม่มีความทันสมัยเหมือนในเมืองอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องมาอยากให้เขา อ่าอยากให้เขาเป็นอยากให้เขาเห็นว่าความเป็นชนบทของเราเนี่ยมันมีดีอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ก็จะมาเป็นการ เชื่อมโยงกับวิชาต่างๆที่ที่สามารถจะเชื่อมโยงด้วยกันได้ นะคะเป็นการเอาหน่วยศรีสะเกษออนทัวร์เนี่ยมาเชื่อมโยงกับหลักสูตรฐานสมรรถนะที่โรงเรียนกำลัง ดำเนินการเรื่องการทำหลักสูตรใหม่เข้าไปอยู่นะคะก็จะมี วิชาที่ เพิ่มเข้ามาจากวิชาปกติก็จะเป็นวิชาการจัดการครัวเรือนและการประกอบอาหาร แล้วก็เทคโนโลยีดิจิทัลนะคะแล้วก็ ส่วนวิชาอื่นๆก็จะเป็นวิชาพื้นฐานที่ที่โรงเรียนทั่วไปอาจจะได้เรียนอยู่แล้วนะคะส่วน ในใน core subject อันเนี้ยของวิชาเนี้ยก็จะเน้นมาที่วิชาการจัดการครัวเรือนและการประกอบอาหารกับสังคมประวัติศาสตร์ ซะเป็นหลักนะคะก็คือเขาจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอ่าเป็นสมรรถนะการคิดเกี่ยวกับการศึกษาวัฒนธรรมที่เป็นพื้นพื้นฐานพื้นบ้านของจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็เป็นการจัดการครัวเรือนก็คือนำความรู้หรือเทคนิคต่างๆที่เขาได้เรียนรู้เนี่ยค่ะมาวางแผนในการทำงานของเขานะคะ แล้วก็พอเสร็จแล้วปุ๊บเด็กๆก็จะมาออกแบบเป็นหน่วยการเรียนรู้เป็นสิบสัปดาห์ของเขาอะค่ะว่าในหน่วยเนี้ยเขาจะเรียนอะไรบ้างในสิบสัปดาห์ของเขานะคะโดยเราจะให้เขาเป็นคนออกแบบความคิดว่า ใน quarter เนี้ย สิบสัปดาห์เนี้ยเด็กๆจะเอากิจกรรมอะไรมาทำบ้างที่มันสามารถจะครอบคลุมทั้งหมด ในสิ่งที่นักเรียนอยากจะเรียนรู้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้มาเป็นอ่าสิบสัปดาห์ก็คือสัปดาห์แรกก็อาจจะเป็นออกแบบหน่วยเหมือนเหมือนคุณครูโรงเรียน อ่าหนองกุลาจะเป็นคล้ายๆกันนะคะแล้วก็เขาก็จะมาเรียนรู้ว่าออกแบบภูมิหลังความแตกต่างของแต่ละพื้นที่ในจังหวัด อย่างอ่าศรีสะเกษเนี่ยถ้าเป็นโซนอำเภอกันทรลักษ์อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นที่ราบสูงเป็นเป็นดินภูเขาอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นโซนอำเภอราศีศิลาราชก็จะติดแม่น้ำมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะได้เรียนรู้วัฒนธรรมความแตกต่างของแต่ละพื้นที่ แล้วก็ถ้าเป็นอ่าวิธีที่สามอย่างเงี้ยค่ะก็จะออกแบบเรียนรู้การสร้างสรรค์ประเพณีท้องถิ่นเขาก็จะได้เรียนรู้ว่าอ๋อประเพณีท้องถิ่นของศรีสะเกษเนี่ยแต่ละอำเภอมีวัฒนธรรมอะไรบ้างมีประเพณีอะไรบ้าง นะคะแล้วก็การทำขนม การทำอาอาหารที่เป็นโอท็อปนะคะแล้วก็สิ่งที่นักเรียนชอบมากที่สุดก็คือเขาจะชอบการถนอมอาหารแบบชนบทแล้วก็การทำโมเดลจำลองแหล่งท่องเที่ยวกับการ ประดิษฐ์เครื่องมือหาอาหารเป็นเครื่องมือประดับตกแต่งเนี่ยค่ะ วีคที่ห้า หก เจ็ดถึงวีคที่เก้าเนี่ยค่ะจะเป็นวีคที่เด็กๆชอบมากนะคะแล้วก็ก็จะมาเป็น การนำแผนมาประยุกต์ใช้นะคะก็คือการเรียนแบบ พี บี แอล เนี่ย ในในหน่วยต่างๆที่เราได้เรียนเนี่ยเด็กๆเขาจะได้เรียนทำอาหารเรียนอะไรไปบ้างแต่นี้หนูขอยกตัวอย่าง หน่วยอ่าในวีคที่เด็กๆเขาชอบก็คือการทำโคมไฟจากอุปกรณ์ดักสัตว์ อันนี้จะเป็น สินค้า โอท็อป ของอ่าตำบลโจดม่วงที่เด็กๆอยู่ก็ว่าได้นะคะอาจจะเป็นที่ที่แรกๆของจังหวัดก็ได้ในการทำไซซิ่งไซซิ่งเนี้ยจะเป็นอุปกรณ์ในการดักกุ้ง นะคะแล้วมันเป็นสินค้าที่ผู้ปกครองหรือเด็กๆเองเขาสามารถทำเป็นรายได้เสริมที่บ้านอยู่แล้วเวลาเลิกเรียนไปอย่างเงี้ยเขาก็จะไปช่วยผู้ปกครองในการทำไซซิ่ง นะคะอาจจะเป็นขึ้นโครงบ้างหรือเย็บตาข่ายเขียวๆอย่างเงี้ยเด็กๆเขาทำเองได้อยู่แล้ว ก็เลยเขาก็เลยบอกว่าอยากเอาอันเนี้ยมาต่อยอดเป็นโคมไฟ เพื่อที่จะอาจเป็นอาอาชีพเสริมในอนาคตส่งต่อให้ ให้ ร้านค้าหรืออะไรที่เขาจะนำไปประดับตกแต่งอะค่ะเขาก็เลยอยากเอาเนี้ยมาประดิษฐ์ ก็ พอคุณครูก็เลยบอกว่าให้เขาวางแผนวางแผนในการทำว่า อ่าถ้าเด็กๆอยากทำเด็กๆต้องวางแผนก่อนว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างแล้วเราจะมีวิธีการทำยังไง อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีวางแผนของเขาก็คือดูตัวอย่างจากอินเทอร์เน็ตแล้วเขาก็จะเริ่มวางแผนทีละทีละคนให้ออกแบบทีละคนก่อนนะคะว่าของใครจะสามารถ ทำแล้วประสบผลสำเร็จได้หรือของใครที่วางแผนแล้วอาจจะยังอ่ารูปแบบอาจจะยังออกมาไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะก็จะลองมาปรับดูกันทีนี้ หลังจากที่เด็กๆเขาได้วางแผนเสร็จแล้วเขาก็ได้ลงมือทำ ตามโดยการแบ่งกลุ่มให้ทำอาจจะ อ่าสัปดาห์แรกเนี่ยสัปดาห์แรกเขาจะแบ่งกลุ่มกลุ่มละประมาณสามคนสามถึงห้าคนนะคะ เขาก็จะแบ่งหน้าที่กันว่าอ๋อคนนี้มีหน้าที่วัดอ่าวัดผ้าที่จะนำมาทำหรือคนนี้ไม่น่ามีหน้าที่ติดกาวหรือ อ่าทำกิจกรรมต่างๆของเขาโดยโดยที่เขาจะแบ่งหน้าที่กันเองอะค่ะเราก็แค่เป็นคนเป็นคนช่วยดูช่วยให้คำแนะนำอยู่ข้างๆนะคะแล้วทีนี้พอรอบแรกผ่านไปเขาก็จะมาดูอ่าผลงานของเขาทั้งสามชิ้นสี่ชิ้นว่า มันมันโอเคไหมหรือมันไม่ดีเขาก็ผมขอทำเพิ่มอีกรอบนึงได้ไหมครับเพราะว่าเขารู้สึกว่าการทำครั้งแรกของเขามัน มันมันไม่มันไม่โอเคเท่าที่ควรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยก็เลย ครูก็เลยอ๋อโอเคเดี๋ยวสัปดาห์ถัดไปเดี๋ยวเรานำมาทำเพิ่มอีกรอบนึงแล้วค่อยดูความแตกต่างว่าอันแรกกับอันอันต่อมาเนี่ยทำไมมันมันไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะก็พอเขาทำเสร็จแล้ว ก็จะให้เขาสรุปเป็นองค์ความรู้ของเขาค่ะว่าสิ่งที่สิ่งที่เขาทำไปเนี่ย เขาทำแล้ว มันอ่ามันมีอุปสรรคอะไรบ้างมีปัญหาอะไรบ้างแล้วเขาแก้ปัญหายังไงให้เขาสรุปเป็นเป็นรายบุคคลมาเป็น mind mapping อย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆก็จะสามารถสรุปได้ว่า อ่าบางคนจะสรุปได้ว่ามีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นซึ่งปัญหาของเขาเนี่ยจะแตกต่างกันไป โดยที่เราก็จะ อ่าเอาปัญหาของเขาออกมาดูแล้วก็แล้วก็ประเมินเป็นรายบุคคลว่าอ๋อคนนี้เขาทำแบบนี้เขาเจอแบบนี้แต่อีกคนนี้ทำเหมือนกันทำไมเจอปัญหาคนละอย่างอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว สำหรับเครื่องมือที่ประเมินเด็กๆนะคะพอดีมีหนูมีโอกาสได้เข้าอบรมกับโครงการของ เอส ซี บี ที่ว่าเป็นการวัดผลความก้าวหน้าของผู้เรียนนะคะ ก็ได้เจอเครื่องมือการวัดผลประเมินผลของ ที ดี อาร์ ไอ ที่เป็นการวัดผลเชิงทักษะ ของของผู้เรียนอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นการ ทักษะ ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดของเด็กนะคะก็เลยได้มีโอกาสนำเครื่องมืออันเนี้ยมามาทดลองใช้ในการประเมินด้วยซึ่งก็ซึ่งตอนนี้ก็ยังยังยังไม่ได้เต็มร้อยมากนะคะแต่ก็จะมีโครงโครงสร้างของการประเมินเป็นประมาณนี้ว่า เครื่องมือที่มาประเมินอันเนี้ยจะประเมินหลักๆก็คือห้าด้านเสร็จแล้ว ก็เขาก็จะให้คุณครูเนี่ยออกแบบเหมือนเป็น แบบประเมินให้เหมาะกับผู้เรียนนะคะว่าอาอาจจะเป็นแบบประเมินแบบเขียนตอบหรือเป็น check box ให้นักเรียนเราอาจจะมีโจทย์ให้นักเรียนว่า ใน quarter นี้ทำกิจกรรมอันนี้ไปแล้วเด็กๆได้อะไรบ้างแล้วก็ในปุ่ม check box นั้นอาจจะมีคะแนนย่อยๆลงไปให้ นะคะ ก็ พอประเมินออกมาเสร็จปุ๊บเราก็จะได้รู้ถึง ความก้าวหน้าของผู้เรียนนะคะว่าก่อนก่อนที่เขาจะเรียนกับหลังที่เขาเรียนเสร็จเนี่ยมันมีพัฒนาการยังไงบ้างในในแต่ละด้านของเขา ค่ะ แล้วก็ สำหรับการถอดบทเรียนจากการทำกิจกรรมอันนี้นะคะหนูก็คิดว่า คือเด็กๆเขา ได้ลงมือปฏิบัติจริงในในแทบจะทุกๆกิจกรรมของเขา หลักๆในการทำกิจกรรมของเขาเนี่ยเราเอามาจากเขาโดยตรงแล้วเรามาเป็นคนแบบเป็นวางแผนให้เขาแค่นั้นเองแล้วก็ช่วยในสิ่งที่เขายัง ยังยังทำไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
ขอบคุณคุณครูศุภลักษณ์มากเลยนะคะ
ค่ะ
เห็นภาพที่
ก็ขอขอคำแนะนำจากคุณครูท่านอื่นๆเพิ่มนะคะมันอาจจะแบบว่ายังไม่ได้เต็ม ที่สักเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าก็อ่ามันมันด้วย ระยะเวลาที่เรา อ่าทางโรงเรียนมีกิจกรรมเยอะพอสมควรเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีช่วงที่แบบหายหายขาดขาดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแต่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีค่ะ เพราะว่า คือเขา learning cycle ก็บอกว่าเราต้องลงมือทำก่อนด้วยนะคะ คือถ้าเรามีเป้าแล้วก็พอลงมือทำเนี่ยระหว่างเนี่ยเราอยู่ในโครงการตรงนี้ค่ะ เชื่อว่ามันจะเกิดกระบวนการเรียนรู้นะคะ แล้วก็จัดปรับเพิ่มเติมนะคะ อันนี้ครูปาดมี คำแนะนำเพิ่มเติมไหมคะ หรือว่าในภาพรวมของทั้งหมดทั้งสามโรงเรียนที่อยากจะ
โอเคครับ
ค่ะ